หนึ่งอ่ะก็สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง Elite Trading Club นะครับ ต้องบอกเลยนะครับว่าเรากลับมาจากประเทศลาวเรียบร้อยนะครับ ถ้าเกิดพ่อแม่พี่น้องชาวลาวนะครับ ดูคลิปนี้อยู่นะครับ ก็สบายดีนะครับ ความเดิมตอนที่แล้วนะครับ ตอนที่ผมบอกว่าผมไปสอบกองทุนมั่วซั่วมานะครับ ก็คือกองทุนที่คนไทยเนี่ยไม่นิยมในการสอบกันเนาะนั่นก็คือกองทุนที่ชื่อว่า Funding Pips แล้วก็บอกเพื่อนๆไปเนาะว่าจริงๆอ่ะผ่านเฟสสองแล้วแล้วก็กลับจากลาวเนี่ยจะมาทำคอนเทนต์ตรงนี้ให้เนาะก็วันนี้เนี่ยนะครับก็จะมารีวิวในส่วนของเฟสสองนะครับแล้วก็การ เค วาย ซี นะครับ เค วาย ซี ก็คือยืนยันตัวตนยังไงนะครับแล้วก็พอเทรดแล้วเนี่ยเป็นยังไงบ้าง แต่ณปัจจุบันเนี่ยที่อัดคอนเทนต์อยู่เนี่ยยังไม่ได้เทรดพอร์ตจริงนะครับเพื่อนๆนะครับก็ติดอะไรอ่ะเดี๋ยววันนี้เราจะมารู้กันนะครับแล้วก็ถ้าเกิดถอนเงินได้เนี่ยเดี๋ยวจะถอนเงินให้ดูนะครับแล้วก็จะนำไปต่อยอดอะไรเดี๋ยววันนี้เพื่อนๆจะได้ รู้กันนะครับ อ่ะเราลองมาดูนะครับในในส่วนของเฟสสองเนี่ยอย่างที่เรารู้กันใช่ไหมครับว่าเงื่อนไขของเขาเนี่ยก็คือให้ทำ ห้าเปอร์เซ็นต์ เหมือนกับกองทุนอื่นๆเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นเอ่อ เอ็ม เอฟ เอฟ อี แปด เอฟ ที เอ็ม โอ Fundex Next หรือกองทุนที่เป็น standard พื้นฐานเลยนะครับแต่ว่าเนี่ยถ้าเราดูจากรูปแบบเนี่ยอ่ะผมใช้เวลาเทรดจริงๆเนี่ยก็คือเทรดจริงก็คือวันเดียวเนาะพอหลังจากเราได้พอร์ตนะครับเฟสสองมาเนี่ยจริงๆเนี่ยต้องบอกก่อนว่าเฟสสองเนี่ยกว่าจะได้พอร์ตมาเนี่ยต้องรอ สี่สิบแปด ชั่วโมงนะเพื่อนๆ สี่สิบแปด ชั่วโมงนี่เยอะไหมก็ถือว่าค่อนข้างเยอะเนาะก็คือรอ สอง วันกว่าเราจะได้พอร์ตในเฟสสองนะครับเอ่อในเฟสสองเนี่ยผมกดออเดอร์นะครับในการเทรดไปทั้งหมดเนี่ยก็คือ แปด คู่นะครับก็จะเป็นคู่ J เป็นหลักเลยนะครับก็จะเป็นคู่ J เป็นหลักเลยเนี่ย อี เจ จี เจ นะครับ ยู เจ นะครับแล้วก็ จี เจ เนาะก็คือเล่นคู่ที่เป็นคู่ เจ พี วาย ที่ที่ผมชอบเทรดอยู่แล้วนะครับก็เล่นคู่นี้เป็นหลักเนาะโดยในเฟสสองเนี่ยเงื่อนไขก็ก็เหมือนเดิมเลยนะครับนั่นก็คือห้ามเทรดสองนาทีก่อนชนข่าวก็คือห้ามเปิดออเดอร์เนี่ยสองนาทีก่อนชนข่าวนะครับแล้วก็ max loss เนี่ยก็เหมือนเดิมนะครับนั่นก็คือ สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับอืมแล้วก็ max win เนี่ยก็คือ ห้าเปอร์เซ็นต์ max daily loss ก็คือ ห้าเปอร์เซ็นต์ เนาะซึ่งอันเนี้ยก็ตัวอย่างของพอร์ตหมื่นเหรียญนะครับเราก็จะต้องลองทดสอบระบบดูเนาะพอเราถอนเงินแล้วเนี่ยเดี๋ยวผมจะไปสมัครพอร์ตใหญ่ขึ้นในกองทุนนี้ดีไหมครับเพื่อนๆจะได้รู้กันว่าเออมันจะต้องทำยังไงเพราะหลังจากที่เราสอบผ่านเรียบร้อยนะครับผ่านมาเนี่ยประมาณสองวันสองวันอีกแล้วนะผ่านมาประมาณสองวันเนี่ยเขาจะให้เราอะ verify นะครับซึ่งตัว verify เนี่ยจะเป็นตรงนี้นะฮะก็เข้าไปที่ตรงนี้แล้วก็เข้าไปที่ setting นะครับมันจะมีตรงคำว่า verify ตรงนี้นะครับซึ่งผมเนี่ยก็ verify เสร็จแล้วเอกสารที่ใช้ verify เนี่ยค่อนข้างง่ายเลยนะครับนั่นก็คือสามารถใช้ เอ่อพาสปอร์ตก็ได้นะครับ บัตรประชาชนก็ได้นะครับ หรือว่าตัว driver license ก็คือใบขับขี่เนี่ยก็ได้เช่นกัน โดยส่วนตัวเนี่ยผมใช้ใบขับ แล้วก็จะต้องอัปโหลดนะครับ proof of residence นะครับ proof of residence เนี่ยก็คือ statement ธนาคารนะครับ แต่ว่า mark ไว้สักนิดนึงนะครับว่า statement ธนาคารเนี่ยเราจะต้องทำแบบนี้นะครับเพื่อนๆ ก็คือเราจะต้องมีที่อยู่เป็นภาษาอังกฤษ และที่อยู่จะต้องตรงตามบัตรที่เราอัปโหลดนะครับ เช่น เราอัปโหลดบัตรประชาชน หรือเราอัปโหลดใบขับขี่เนี่ยที่อยู่ต้องตรงกับบัตรตรงกับข้อมูลที่กรอกทั้งหมดนะครับ แล้วก็เป็นภาษาอังกฤษล้วนนะครับ อันนี้น่าจะ get ภาพเนาะเออยืนยันตัวตนเนี่ยผมใช้เวลาประมาณไม่เกิน หนึ่ง ชั่วโมงอะครับ ก็ถือว่าเสร็จแล้วเนาะพอยืนยันตัวตนเสร็จปุ๊บเนี่ยก็รออีก สี่สิบแปด ชั่วโมงนะ <laughs> โดยประมาณเกือบเกือบสี่สิบแปด ชั่วโมงโดยประมาณนะครับ รวมๆกันเนี่ยเออเราก็จะได้พอร์ตจริงมาเทรดนะครับ ซึ่งพอร์ตจริงเนี่ยเดี๋ยวผมเปิดให้ดูนะครับ พอร์ตจริงพอได้มาแล้วเนี่ยสิ่งที่เกิดขึ้นคืออะไรรู้ไหมครับ เขาก็จะให้รหัสมาเรียบร้อยแหละนะครับ แล้วก็ให้พอร์ตล็อกอินใน เอ็ม ที ไฟว์ ได้ตามปกตินะ แต่ว่านะครับจะยังเทรดไม่ได้นะครับอ่ะถ้าเราดูจากภาพนี้เนี่ยเขาบอกว่าไงครับ ต้องรอ สี่สิบแปด ชั่วโมง หรือว่า สอง working day สอง working day ก็คือยกตัวอย่างเช่น สมมติเพื่อนๆได้พอร์ตนี้วันศุกร์ใช่ไหมครับ ก็อาจจะเทรดได้จริงๆ คือวันอังคาร เพราะว่าวันศุกร์กับวันจันทร์คือวันทำงานถูกไหมครับ เออ แต่ว่าวันเสาร์อาทิตย์เนี่ยเขาไม่ได้นับว่าเป็น working day นะครับ อันเนี้ยก็จะเป็นจุดหนึ่งที่ค่อนข้างช้าในในมุมมองผมเนาะนะครับ ซึ่งเขาก็จะมีเมลมาบอกนะครับว่าคุณสามารถล็อกอินพอร์ตได้แล้วนะ แต่ว่าเออรออีก สอง working ซึ่งเดี๋ยวผมจะส่งเมลเมลนี้ให้ดูนะครับ จากประสบการณ์ในการเทรดมานะครับเอ่อข้อที่ควรระวังเนาะไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการสอบเฟสหนึ่งหรือการสอบเฟสสองเนี่ยมันจะมีข้อควรระวังอยู่หลักๆ เลย นั่นก็คือข้อที่หนึ่งนะครับ นั่นก็คือเอ่อระมัดระวังเรื่องของการเทรดชนข่าวนะครับ แล้วก็ส่วน slippage หรืออะไรเงี้ยเป็นเรื่องปกติอยู่แล้ว แต่ว่าก็ดูไม่ค่อยมีผลอะไรกับกับการเทรดขนาดนั้น ถ้าเกิดว่าเราเป็นคนหนึ่งที่เทรดมี อาร์ อาร์ ที่ชัดเจน มีระบบเทรดที่ชัดนะครับ แล้วก็ hold position หรืออาจจะถือยาวเนี่ย อันเนี้ยจะค่อนข้างดีเลยนะครับ แล้วก็อันที่สองนะครับที่ต้องระมัดระวังก็คือเรื่องของ ไอ พี address นะ ไอ พี address เนี่ยเป็นเรื่องที่สำคัญมากนะครับสำหรับกองทุนนี้ ผมมาแชร์เรื่องนึงให้ฟังละกัน คือตอนนี้พอร์ตของผมเนี่ยยังยังไม่ได้ถูกยึดเนาะเพราะเพราะยังไม่ได้ทำอะไรผิดเนาะแต่ว่าเขามีเมลมาแจ้งเตือนว่าช่วยบอกเหตุผลได้ไหมว่าทำไมคุณถึง เค วาย ซี ใน ไอ พี address หนึ่งแล้วก็ตอนนี้คุณอยู่อีก ไอ พี address หนึ่งซึ่งผมก็ยื่นหลักฐานไปแล้วว่าผมเนี่ยไปทำไปทำไปทำงานที่ลาวนะครับ ไปเจอเพื่อนๆพี่ๆเทรดเดอร์ที่ลาวเนาะก็รอดูว่ามันจะเป็นยังไงเนาะนะครับสำหรับสำหรับอันนี้นะครับ แล้วก็เดี๋ยวเราจะมี อี พี สาม นั่นก็คือลองเทรดพอร์ตจริง แล้วก็ถอนกำไรจริง แล้วก็เดี๋ยวจะมาเล่า detail ให้กับเพื่อนๆ พี่ๆฟังเนาะแล้วก็อ่าแล้วก็เสร็จแล้วเดี๋ยวเราจะไปรีวิวกองทุนแปลกๆกันอีกนะครับ นะครับรู้สึกว่ารู้สึกว่าเออน่าน่าจะสนุกดีนะครับอ่ะเดี๋ยวเราลองมาดูในส่วนของ setup การเทรดในเฟส สอง กันดีกว่านะครับว่าผมเนี่ยใช้ setup อะไรนะครับแล้วก็ออเดอร์ที่ผมเข้าเนี่ยค่อนข้างสวยเลย เพราะว่าผมใช้เวลาเทรดเนี่ยประมาณ สอง วันนะครับแล้วก็กดออเดอร์นะครับประมาณ แปด คู่นะครับแปด แปด แปด position นะแล้วก็รอบนี้win rate ดีมากก็คือ แปดสิบเจ็ดจุดห้าเปอร์เซ็นต์นะอ่ะเดี๋ยวเราลองมาดูออเดอร์กันดีกว่านะครับเนี่ยออเดอร์ที่ผมเข้าโดยส่วนใหญ่เนี่ยจะเป็น setup ที่จะเทรดคู่ J เป็นหลักนะครับแล้วก็แล้วก็ถ้าเราดูจากออเดอร์เนี่ยนะครับเราจะสังเกตเห็นว่าเช่น ยู เจ อย่างเงี้ยครับเนี่ยออก ศูนย์จุดสอง บวก หนึ่งร้อยหกสิบสาม เหรียญเนี่ยแสดงว่า position เนี้ย run ระดับพันจุดนะแล้วก็มี จี เอ ที่โดนไป สี่สิบสี่ เหรียญเนาะนะครับก็ก็ออก position ไป ศูนย์จุดหนึ่ง อืมแล้วก็มีคู่หนึ่งนะครับ จี เจ เนี่ยก็ออก ศูนย์จุดหนึ่ง แต่บวก หกสิบ เหรียญนี่ก็ก็ถือว่าก็ถือว่า run run position สวยอยู่เหมือนกันนะครับ ก็ก็เกือบเกือบพัน point เนาะเดี๋ยวเราลองมาดูว่าเหตุผลหรือปัจจัยในการสนับสนุนที่ทำให้ผมเข้า position เนี้ยมีอะไรบ้างนะครับเดี๋ยวเราลองมาดูคู่แรกกันก่อนนะครับ นั่นก็คือคู่คู่ ยู เจ นะครับ คือใน ยู เจ อะครับ ต้องบอกก่อนว่า position position ที่ผมเข้าเนี่ยมันคือ position นี้นะครับ position เนี้ยเนี่ยไอ้กรอบก้อนก้อนที่ก่อนที่ราคามันจะสร้าง all time high เนาะคือในตอนจังหวะที่เราเข้าเนี่ยผมเข้าเทรดนะครับใน time frame ที่เล็กเนาะผมเห็นว่าราคาเนี่ยมันมีการ break of structure ในในก้อนนี้นะครับเนี่ยในก้อนเนี้ยที่เป็นที่เป็นก้อนเล็กเนี่ยแล้วพอราคามัน break เนี่ยจังหวะย่อตรงเนี้ยฮะผมก็รอเด้งจังหวะเด้งตรงเนี้ยถ้าเกิดว่าเราดูใน time frame สัก เอ็ม สามสิบ เราจะเห็นว่าอันนี้ครับมันคือรูปแบบของ Quasimodo คิว เอ็ม อ่า Quasimodo คิว เอ็ม นะครับผมก็เลยเปิด position sell ตรงนี้นะครับอ่ะผมเปิด position sell ตรงนี้ปึ้ง แล้วก็วาง stop loss ไว้นะครับ break high นะสองร้อยห้าสิบ แล้วก็วาง ที พี ประมาณพันจุดนะครับก็ถึงก็ถึงพอดีเลยนะครับ มันลงไปทั้งหมดเนี่ยประมาณพัน พันหนึ่งร้อยนะผมผมเก็บเนี่ยพันจุดก็ออเดอร์เนี้ยได้ อาร์ อาร์ ประมาณ หนึ่งต่อสี่ นะครับก็ถือว่าค่อนข้างสวย แล้วก็มีจังหวะที่ราคาเนี่ยมีการสร้าง price action กลับตัวเนี่ยตรงเนี้ยก็กด position sell ก็กดเติมนะใช้คำว่าเติมไม้นะครับ อันนี้คือคือ order position นะครับที่ผมเข้านะครับอ่ะอีกคู่หนึ่งนะครับก็คือคู่ จี เจ อ่ะเดี๋ยวเราลองมาดู จี เจ กันนะครับว่าผมเข้ายังไงนะเอ่ออันเนี้ยอันเนี้ยคล้ายๆ ค่อนข้างคล้ายๆ เล่นเป็น day trade อยู่นะครับ เพราะว่าเอ่อเราเล่นบนเงื่อนไขที่เรียกว่าเราจะต้องสอบผ่านเนาะนะครับ <laughs> นะครับพอสอบผ่านแล้วก็โดดเลยนะครับ ไม่ไม่ถือ position นะครับเอ่อส่วนอีกออเดอร์หนึ่งนะครับออเดอร์นี้เนี่ยอ่าเป็นออเดอร์ จี เจ นะครับก็ปิดมาประมาณเกือบเกือบพันจุดนะครับ ก็เข้าไปหลายไม้อยู่เหมือนกันนะครับ แต่ว่า stop loss เนี่ยจะอยู่ที่ สองร้อย สองร้อยห้าสิบ ก็คือได้ อาร์ อาร์ หนึ่งต่อสี่ พอดีเลย คือชุดนี้เนี่ยมันเป็นรูปแบบที่เราอาจจะเคยได้ยินเนาะก็คือการเกิด price pattern ที่เป็น T-dive ซึ่ง T-dive เนี่ยก็คือราคาเนี่ยมีการชนต้านต้านแล้วก็ต้านจังหวะที่ราคาชนต้านเนี่ยใน time frame หนึ่ง ชั่วโมงตรงตรงตรงชุดตรงชุดเนี้ย นะครับ เราจะสังเกตเห็นว่าตัว relative strength index หรือว่าตัว อาร์ เอส ไอ เนี่ย momentum มันกด มันหมายความว่าไงครับ ราคา price กับ momentum มันตรงกันข้ามกัน มันเป็นสัญญาณที่บอกบอกว่าตลาดเนี่ยอาจจะเสียแรงนะครับ ผมก็เลยรอให้เด้งขึ้นตรงชุดนี้นะครับ แล้วก็ sell ซึ่งถ้าเราดูออเดอร์เนี่ยอ่ะผม sell จี เจ ไปทั้งหมดนะครับ ก็จะมี ศูนย์จุดหนึ่ง ศูนย์จุดหนึ่ง นะครับ แล้วก็ศูนย์จุดหนึ่ง นะครับอืมแล้วก็ ศูนย์จุดหนึ่ง เนาะ ก็ sell ไปเนี่ยตั้งแต่เนี่ยยอดปลายไส้เลยนะครับ แล้วก็พอเกิด price กลับตัวตรงเนี้ยเนี่ยพอเกิดชุดกลับตัวตรงเนี้ยกลับตัวตรงชุดเนี้ยนะครับ จังหวะเด้งเนี่ยจังหวะชุดเด้งเนี่ยเนี่ยเด้งชุดนี้ผมเติมต่อนะครับ แล้วก็พอมันไปถึง ห้าเปอร์เซ็นต์พอดีเราก็เราก็ต้องเก็บเนาะ ถ้าเกิดว่าเอ่อเป็นพอร์ตปกตินะ จังหวะเด้งตรงนี้นะ ไม่หลุดนะ ผมผมถือต่อนะครับ ผมถือต่อนะครับ เพราะว่าชุดนี้เนี่ยโอ้สวยๆ สองพันห้าร้อย จุดเนี่ยทำได้นะครับทำได้นะครับเอ่อแล้วก็อีกอีก setup หนึ่งนะครับที่ที่ที่ได้กำไรเนาะนะครับ ก็คือ setup อี เจ นะครับ อี เจ นะคือคือ อี เจ เนี่ยมันคือจังหวะที่ผมเข้าเนี่ยมันคือชุด correction นะครับ คืออันนี้ผมใช้ทฤษฎีคลื่น Elliott Wave เนาะซึ่งเรามองว่าตรงนี้ครับคือสถานะของการจบ wave ห้านะครับพอจบ wave ห้าเนี่ยมันก็จะเป็นในสถานะของ correction เนาะก็คือคลื่นปรับ ซึ่งในภาพนี้เราอาจจะมองว่า correction ในชุดนี้ครับผมจะมองว่าเป็น correction ประเภท sideway นั่นก็คือเอ่อ correction flat นะครับจังหวะที่ราคามีการชนตรงตรงตรงนี้นะครับเอ่อแล้วแล้วพอเราไปย่อดู time frame time frame ดูอะครับอืมเราจะสังเกตเห็นว่าไอ้ตรงแท่งที่มัน reject ตรงนี้ครับผมผมเข้า sell เลยนะครับเนี่ยจังหวะที่ราคามันหลุดตรงนี้ผมเข้า sell เลยนะครับ แล้วก็จังหวะที่มันไหลลงแบบนี้ฮะไหลลงแบบเนี้ยก็ก็เก็บเลยนะครับ ประมาณ แปดร้อยถึงหนึ่งพัน จุดเนี่ยถ้าเราลองดูออเดอร์ดูนะครับอ่ะเช่นคู่ อี เจ นี่คู่ อี เจ มั่นใจมากนะครับ กด ศูนย์จุดสอง นะครับ ศูนย์จุดสอง นะครับ ก็วาง risk ไว้เนี่ยเอ่อวาง risk ไว้ไม่เยอะเลยนะครับ risk หรือความเสี่ยงของผมที่ผมวางไว้เนี่ยออเดอร์เนี่ยก็อยู่ที่ประมาณ สองร้อยห้าสิบ ถ้าออก ศูนย์จุดสอง คูณ สองร้อยห้าสิบ เนี่ยก็ประมาณเท่าไหร่ครับ ประมาณ สี่สิบห้าสิบ เหรียญก็คือ ศูนย์จุดห้าเปอร์เซ็นต์ของของพอร์ต แต่ว่าเราเล่นกับ อาร์ อาร์ แล้วก็เน้นจังหวะเข้าที่ที่ที่อยู่ในสภาวะอารมณ์ที่ดี แล้วก็มีจิตวิทยาการเทรดที่ดีนะครับ แล้วก็ อาร์ อาร์ เนี่ยค่อนข้างได้เปรียบ แล้วก็บริหารหน้าตักอย่างเป็นระบบนะครับ ก็สำหรับวันนี้นะครับ ถ้าชอบถูกใจกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe ที่ช่อง Elite Trading Club นะครับ แล้วก็เดี๋ยวผมจะอ่าเดี๋ยวผมจะอัปโหลดนะครับคลิปนี้ให้นะครับ แล้วก็ขอบคุณที่ติดตามด้วยนะครับสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ